สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำแนวทางการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับแนวทางการป้องกัน เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับโรคโควิดกันค่ะ
โรคโควิด สิบเก้า หรือโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง มีการระบาดอย่างมากที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีนในช่วงปี สองพันสิบเก้า ในตอนนั้นเรารู้จักกันในชื่อของไวรัสอู่ฮั่นก่อนที่จะมีการระบุในภายหลังว่าเป็นเชื้อไวรัสตระกูลโคโรนา แต่ว่าไวรัสตัวนี้เป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่ยังไม่เคยมีการค้นพบมาก่อน ต่อมาทางองค์การอนามัยโลกจึงได้มีการตั้งชื่ออย่างเป็นทางการให้กับโรคนี้ว่าโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ ความจริงก็คือโคโรนาไวรัสนี้มีมานานแล้วและก็มีอยู่ด้วยกันหลายสายพันธุ์ซึ่งเป็นเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ โดยชื่อโคโรนานี้มาจากลักษณะของเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่มีรูปร่างคล้ายมงกุฎ โดยคำว่าโคโรนานี้เป็นภาษาละตินซึ่งแปลว่ามงกุฎนั่นเองนะครับผม และลักษณะของไวรัสโคโรนานี้จะมีเปลือกหุ้มด้านนอก ซึ่งประกอบด้วยโปรตีนและก็ปกคลุมไปด้วยกลุ่มคาร์โบไฮเดรต และก็ยังมีปุ่มไขมันยื่นออกมาจากอนุภาคของไวรัสนั่นเองครับ หรือพูดง่ายๆก็คือเชื้อไวรัสโคโรนานี้จะมีหนามอยู่รอบตัว ดังนั้นจึงสามารถเกาะอยู่ตามอวัยวะของคนเราได้นั่น
วิธีการป้องกันตนเองจากเชื้อโควิด สิบเก้า ปัจจุบันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ถือเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ ซึ่งกำลังลุกลามไปทั่วทุกภูมิภาคของโลก โดยเชื้อโควิด สิบเก้า สามารถเข้าสู่ร่างกายผ่านการหายใจรับละอองเชื้อโรคที่มาจากการไอ จาม หรือการพูดคุยกับผู้ติดเชื้อ แม้แต่การสัมผัสเชื้อโรคที่อาจจะตกค้างอยู่ในสิ่งของ ก็มีโอกาสที่เชื้อโควิด สิบเก้า จะเข้าสู่ร่างกายได้ผ่านปาก จมูก หรือตาเช่นกัน ยิ่งไปกว่านี้ ยอดผู้ติดเชื้อทั่วโลกก็ได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่เราสามารถป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ทำได้ง่ายๆ เพียงแค่สวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าทุกครั้งที่ต้องพบปะผู้คน หมั่นล้างมือด้วยสบู่ให้ถูกวิธี และหลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้า ปาก จมูก และดวงตา เพราะอาจทำให้เชื้อโรคโควิด สิบเก้า เข้าสู่ร่างกายได้ ถ้าเป็นไปได้ ควรหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีผู้คนแออัด และเว้นระยะห่างจากผู้อื่น หนึ่งถึงสอง เมตร เพียงแค่นี้ก็สามารถป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ได้แล้ว เพียงแค่ใส่หน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า หมั่นล้างมือให้ถูกวิธี และเว้นระยะห่างจากผู้อื่น หนึ่งถึงสอง เมตร